ละครับ สวัสดีครับสำหรับ วันนี้นะฮะเวลา 14เอาไม่ใช่วันนี้นะครับวันที่ 14 กันยายน 2566 นะฮะเวลาขณะนี้ก็ 5:30 นนั่นเองนะฮะก็ประมาณ 34 นาทีนะครับ 5 โมงเย็นแล้วนะฮะ ก็ที่นี่ก็กำลังหนักหน่วงเลยนะฮะฝนตกหนักมากเลยนะครับอากาศกำลังดีนะฮะเหมาะแก่การนอนนะฮะ ก็หลายๆคนก็ช่วงนี้ก็กำลังกลับบ้านนะครับก็ ขับรถระมัดระวังนะฮะโดยสารรถให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เป็นห่วงนะฮะเพราะว่า กลัวว่ามันจะ เกิดอุบัติเหตุอะไรได้นะฮะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ถึงบ้านแล้วนะฮะก็ พักผ่อนนะครับพักผ่อนดูฝนตกไปนะฮะแต่ก็ไม่ทราบว่าที่ไหนฝนตกบ้างนะฮะ ที่นี่ก็กรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้กำลังชุ่มฉ่ำเลยนะฮะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ Espresso Journey นะฮะ Channel YouTube Channel นะฮะก็กลับมา อีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้ก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะฮะ วันนี้นะฮะ สำหรับไลฟ์นี้จะเป็นการเล่นเกม Haunted Dorm นะฮะ Haunted Dorm นะครับ mobile นะฮะเล่นในมือถือนะครับ โดยครั้งนี้จะลองมาเล่นนะฮะโหมด มอนสเตอร์ทั้ง 7 นะฮะ มอนสเตอร์ทั้ง 7 ยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะสำหรับโหมดนี้ก็ได้รับคำแนะนำมานะฮะว่าให้ลองเล่นให้ดูนะฮะ ก็อยากจะลองดูว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะสำหรับใครที่เข้ามานะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะฮะอยู่กันจนจบไลฟ์เลยนะฮะ สำหรับใครที่ เข้ามาแล้วอยากจะคุยกันสดๆนะฮะก็แชทกันมาได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกมนะฮะเรื่องอะไรก็ได้นะฮะ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ยินดีคุยทุกเรื่องนะฮะ ก็ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะยินดีมากๆนะฮะถ้าแชทสดคุยกันได้ก็โอเคครับ เอาละครับก็ คุยมาสักพักแล้วนะฮะพูดมาสักพักแล้วก็ ไม่เป็นไรฮะก็เราก็ มีก้อเยอะเหลือเกินนะฮะ เราก็เล่นกันเลยดีกว่าเนาะเราเล่นกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับที่เห็นในหน้านี้ก็เป็นหน้าของการ เกมนะฮะหน้าเข้าเกมของ Haunted Dorm mobile นะครับ โอเคผมจะเข้าเกมเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามานะครับใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นกำลังใจกันจนจบไลฟ์เลยนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการจะคุยกันนะครับก็แชทกันมาได้นะฮะในขณะนี้ก็ยินดีตอบยินดีคุย ยินดีทุกอย่างเลยฮะตอนนี้ โอเคฮะ ไปเราเข้าไปเลยฮะ ตอนนี้นะครับก็ มาอยู่ในหน้าของเกมแล้วนะตอนนี้ผมใช้ตัวละครใหม่เนาะ ก็ หลายๆคลิปนะฮะหลายๆการไลฟ์สดก็ มีการแนะนำกันเข้ามาว่าลองเปลี่ยนตัวละครดูบ้างนะฮะเพราะว่าเห็น จำเจเหมือนเป็นหนูหินจนจำเจแล้วนะฮะหรือว่าเป็นชุดของ แม่บ้านนะฮะใช่ไหมเป็นแม่บ้านเนาะ จำเจแล้วนะฮะก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนเป็น คุณป้านะฮะเปลี่ยนเป็นคุณป้าใส่ชุดกางเกงขายาวลองดูนะฮะ ก็ วันนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งนะฮะช่องของผมก็ Espresso Journey นะฮะก็ ฝากติดตามฝากรับชมด้วยนะครับในคลิปก็ ในช่องนะฮะก็มีหลายๆคลิปนะฮะหลายๆแนวหลายๆสไตล์นะครับ แล้วก็ พยายามที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมานะฮะต่อไปก็ได้รับคำแนะนำมาเหมือนกันนะฮะว่าต่อไปเนี่ยผมจะทำเกมลงคลิปแต่ผมจะใช้การพากย์เสียงของผมลงไปด้วยนะฮะรอติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ก็ โอเคครับมาถึง ตอนนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้นะฮะ <laughs> สับสนเหลือเกินตอนนี้พูดวนไปวนมานะฮะก็ขออภัยด้วยนะ โอเควันนี้เราจะเล่นโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะครับผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะสำหรับโหมดนี้ก็จะเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่า มีการแนะนำมาให้ลองเล่นให้ดูนะครับ ก็ ลองชมกันดูแล้วกันนะโอเคผมเข้าเลยแล้วกันนะครับเป็น โหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะครับมอนสเตอร์ทั้ง7โดยที่เป็นด่านแรกของมันเนี่ย ชื่อว่าหยุดการโจมตีป้อมนะฮะ หยุดการโจมตีป้อมก็ไม่รู้มันเป็นยังไงเหมือนกันนะ ผมยังไม่เคยเล่นนะฮะแต่ก็จะลองเล่นดูนะครับ โอเคฮะนั้นเราเล่นกันเลยนะฮะสำหรับโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะครับแล้วก็เป็นด่านแรกนะฮะหยุดการโจมตีป้อมนะครับลองดูว่าเป็นยังไงกัน ไปกันเลยฮะ เตรียมตัวฮะ คืออาจจะแปลกหูแปลกตาสักหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวละครของผมนี่ผมเปลี่ยนใหม่นะผมเปลี่ยนใหม่ผมเปลี่ยนเป็นคุณป้านะอะไรเนี่ย มันคืออะไรครับ ไม่เคยเล่นเลยนะฮะมันเป็นยังไงเอ่ยมันต้องหาห้องเหมือนเดิมปะ ตอนนี้เรา วิ่งช้าด้วยนะหรือว่าการที่เราเอาตัวละครที่เป็นยายนี่ทำให้เราวิ่งช้าด้วยนะ ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เราเห็น monster <laughs> เราเห็นผีแล้วนะฮะเรายังวิ่งไม่ถึงไหนเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย เข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โห แย่มากเลยฮะหรือว่าการเล่นเป็นยายหรือเล่นเป็นป้าทำให้เราวิ่งช้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันเป็นไปได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ โอเคก็ เราเข้าห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เป็นห้อง เดี๋ยว มาหาเราเลยนะครับก็มาหาเราทันทีนะฮะ จะสร้างป้อมไว้นะฮะ สองด้านเลยแล้วกันโอ้โดน skill มันนะครับทำให้ เดี๋ยวนะจะรอดไหม ตอนนี้หวังว่านะครับว่าจะยื้อไว้ได้จนถึงอัปเกรดได้นะครับอัปเกรดประตูได้นะครับ โอ้แต่ก็ ไม่ถอยโอเคมันถอยไปแล้วนะฮะ คิดว่าจะไม่รอดกันแล้วนะฮะ นะครับใครที่เข้ามานะฮะก็อยู่กันจนจบไลฟ์นะฮะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะแชทคุยกันก็ยินดีนะครับคุยได้ทุกเรื่องครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกมนะ ฮะหรือใครอยากจะแนะนำให้ผมเล่นเกม อะไรนะฮะไลฟ์สดหรือว่าทำเป็นคลิปหรือว่าอยากให้ทำรูปแบบไหนนะฮะก็แนะนำกันมาได้นะครับผมยินดีจะปรับปรุงนะครับยินดีจะทำนะครับตามที่ ผู้แนะนำมานะฮะ ก็พยายามจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะให้ทำเกมอะไรนะฮะหรือว่า คลิปเกมอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับให้ผมไปเล่นเกมอะไรไลฟ์สดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะแนะนำกันมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องการคำแนะนำมากๆเลยนะฮะ ก็หลายๆครั้งนะครับในการเล่นในการ ทำคลิปออกมาแล้วก็มีผู้ติดตามนะครับ มา แนะนำวิธีการปรับปรุงยังไงผมก็นำไปปฏิบัตินะครับก็ บางทีอาจจะ เราต้องเอามาปรับปรุงตัวนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะฮะ ก็ติดไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ตายไปหนึ่งแล้ว ก็หวังว่า ผมเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปต่อๆไปนี้นะฮะต่อๆไปก็จะมีการพากย์เสียงผมลงไปด้วยนะครับ รอติดตามกันได้นะฮะ ตอนนี้เราก็ จะยื้อได้หรือเปล่านะครับจะยื้อได้หรือเปล่า อันนี้ผมเล่นเป็นโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะฮะก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่ว่ารูปแบบห้องก็ไม่เคยเจอผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ สำหรับไอ โหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นี้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเริ่มสร้างเป็นตู้เกมนะฮะตู้เกม เหมือนเดิมนะฮะก็จะสร้าง สัก4นะครับไว้สัก4แต่มันไม่สามารถจะเปิดกล่องอลาดินได้เนาะมันไม่มีกล่องอลาดินให้ใช้นะฮะ สำหรับ โหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะบ่อยมากๆเลยนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ ฝนตกแดดออกนะครับกลางวันก็แดดออกร้อนนะฮะตอนเย็นก็ฝนตกนะฮะ กลางคืนมาก็ อาจจะ ไม่สบายได้นะฮะตื่นมาก็ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปเลยนะฮะสำหรับ ด่านนี้นะฮะมอนสเตอร์ทั้ง7นะฮะหยุดการโจมตีป้อมอะไรสักอย่างนึงนะก็เรียบร้อยไปนะครับ โอเคมันผ่านไป1ครั้งนะฮะ สำหรับโหมดนี้ก็ผมก็จะเล่นอีกนะครับจะเล่นอีกดูว่าผมจะเล่นจนกว่าผมจะชนะอ่ะ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะชนะไอ้ด่าน หยุดการโจมตีป้อมเนี่ย ผมจะเล่นจนกว่าผมจะชนะเลยนะฮะสำหรับไลน์นี้ โอเคไปกันเลยฮะ เล่นจนกว่าจะชนะนะครับ รอติดตามกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะฮะก็ อีกหนึ่งวันนะครับอีกหนึ่งวันสำหรับ คนที่จะได้หยุดนะครับอีกหนึ่งวันนะฮะ สำหรับใครที่ต้องทำงานวันเสาร์ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะฮะว่าคุณยังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับถึงจะได้หยุดนะฮะ ก็ ต่อสู้กันไปฮะชีวิตก็มีงานทำ ก็ดีแล้วนะครับสำหรับใครที่เรียนหนังสืออยู่ก็ ขอแนะนำนะครับว่า เรียนให้ดีที่สุดนะครับเรียนให้ดีที่สุด เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำไว้นะครับ มันก็จะส่งผลนะครับอย่างแน่นอนนะอย่างแน่นอน เป็นคำแนะนำจากคนที่ ผ่านโลกมาเกือบ40 ปีนะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสได้กลับไปเรียนนะครับก็คงไม่กลับไปนะฮะแต่ก็ อยากจะฝาก ถึงน้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับว่า พยายามเรียนให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่า สิ่งที่เราเรียนอาจจะไม่เก่งนะแต่ว่าสิ่งที่เรา เรียนรู้เข้าไปเนี่ยมันคือการทำให้เราเขาเรียกอะไรนะทำให้เราเอาตัวรอดได้ในสังคมนะฮะ นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับของการเรียน การเอาตัวรอดให้ได้นะฮะ บางอย่างห้องเรียนไม่ได้สอนเราหรอกครับ แต่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนมันสอนเรานะ โดยเฉพาะคนอยู่หอนะครับคนอยู่หอเนี่ยอยู่ไอ้ดอมอยู่หอเนี่ยเป็นเด็กอยู่หออยู่โรงเรียนประจำเนี่ยไม่ทราบว่า ใครที่ได้ ดูผมอยู่ตอนเนี้ยแล้วถ้าใครอยู่โรงเรียนประจำ จะบอกเลยว่านั่นแหละ คือที่ที่เรียนรู้การเอาชีวิตรอดของแท้เลยนะฮะ จริงๆความรู้สึกผมในตอนที่เรียนโรงเรียนประจำเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ต่างกับการติดคุกเลยนะฮะก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะ คุกกับโรงเรียนประจำเนี่ยผมว่า มันต่างกัน มันต่างแค่นิดเดียวเองนะตอนนั้นอ่ะ ก็ นะฮะ สำหรับใครที่มีโอกาสได้อยู่บ้านนะครับก็ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแล้วนะฮะก็อยู่กับพ่อแม่นะครับ รักท่านให้มากๆนะฮะแล้วก็อยู่ดูแลท่านให้เยอะๆนะครับเพราะเวลาเราโตขึ้นแล้วเนี่ย โอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะน้อยลงนะครับก็ นะครับฝากด้วยแล้วกันอาจจะเป็นการบ่นมากไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะชนะนะสำหรับไลฟ์เนี่ย นะครับ ก็จะเล่นจนกว่าจะชนะไปเลยนะฮะก็เสร็จไปแล้วนะฮะ เสร็จไป3แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะฮะรอเวลานะครับรอ อย่างเงียบๆนะครับอย่างเงียบๆหวังว่ามันคงจะไม่มาหาเราในเร็ววันนี้นะฮะ ไม่กล้าเสียงดังเลยฮะกลัวมันได้ยินนะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะคงอีกไม่นานนะฮะที่จะมาหาเราแล้วนะฮะ คงอีกไม่นานแล้วเนี่ย ว่าแต่ผมว่ามันยากอยู่นะสำหรับไอ้มอนสเตอร์ทั้ง7อะไรเนี่ยยากอยู่นะ ตอนนี้เหลือเราคนเดียวแล้วนะฮะ เหลือเราคนเดียวนี่โอกาสรอดน้อยมากเลยนะครับเพราะว่า จริงๆด้วยนะก็ไม่รอดอีกแล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เราแพ้เราเอาใหม่ฮะ มันคือเกมฮะแพ้เอาใหม่ได้นะครับ แพ้เอาใหม่ได้เพราะมันคือเกมนะฮะโอเคฮะ โอ้ยากเหมือนกันนะฮะก็จะเล่นอีกนะครับจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะนี่แหละอะ จะทำยังไงให้มันชนะดีนะ อ่ะ เราจะเลือกห้องอะไรดีอันนี้ห้องอะไรเอ่ย มันไม่มีห้องที่มันมีเหรียญมีอะไรแบบนี้เหรอ คือพอเราได้เป็นตัวละครที่เป็น ป้าแก่ๆหน่อยก็จะ ทำให้เรา วิ่งช้าหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันวิ่งช้ามากๆเลยนะ อันนี้อะไรเอ่ย เพิ่มระยะการโจมตีเหรอ มันวิ่งผ่านไปถือว่าโชคดีนะฮะที่มันจะไม่มาหาเราเป็นคนแรกนะฮะก็ พอที่จะได้หายใจหายคออีกสักพักหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้อยู่กันไปจนจบไลฟ์เลยนะฮะอยู่เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมและอยากจะแชทคุยกันก็ยินดีนะฮะแชทสดได้เลยนะครับ ยินดีคุยทุกเรื่องนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องเกมก็ได้นะคุยได้ทุกเรื่องนะครับ โอเคฮะ ไม่ทราบว่าตอนนี้นะฮะตอนนี้นะครับที่นี่ฝนตกหนักมากเลยนะฮะ กรุงเทพมหานครนะฮะ เหมือนกับว่าเทน้ำมาจากฟากฟ้าเลยนะฮะไหลเป็นสายใช่ไหมไม่ขาดสายนะไหลไม่ขาดสายเลยนะ ไม่ทราบว่าที่อื่นเนี่ยฝนตกกันบ้างหรือเปล่านะฮะแจ้งให้ทราบ ด้วยก็ได้นะฮะอยากรู้นะ <laughs> อยากรู้ ว่าที่ไหนฝนตกบ้างนะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะ มันเหมือนตอนนี้ก็ยังเงียบๆกันอยู่นะ มีห้องไหนที่กำลังโดน ทุบประตูอยู่หรือเปล่านะฮะห้องนี้เองนะห้องใครห้อง โอ้โหห้องผมเองนะฮะห้องผมเอง เราก็กำลังดีใจว่า มันไม่มานะครับแต่มันมาหาเรานั่นเองนะ ไปดูห้องอื่น แต่ลืมดูห้องตัวเองนะ ตอนนี้ก็ มันช้ามากเลยนะมันช้ามากๆเลยนะ นะครับตอนนี้ก็รอเวลาเหมือนเดิมเนี่ยอยากจะสร้างตู้เกมแล้วนะ มันจะทันหรือเปล่าเพราะว่า หลังๆพอสร้างตู้เกมก็จะแพ้ตลอดเลยนะครับ ตู้เกมนะสำคัญนะตอนนี้ เพื่อนกำลังโดนอยู่นะฮะ ตอนนี้ตู้เกมนะครับต้องมาเยอะๆเลยนะตู้เกม โหมันใช้เอฟเฟกต์ถึงเราเลยเหรอ นะฮะมันมาหาใครอ๋อดีที่ไม่ใช่เรานะฮะ จะไหวหรือเปล่านะจะไหวหรือเปล่า ประตูนะครับประตูก็ต้องเพิ่มนะครับ อยากจะได้เหรียญเพิ่มเยอะๆเลยนะฮะตอนนี้ ไปหาใครเอ่ย มาแล้วฮะเราจะรอดไหม เราจะรอดไหม ระยะนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่า ฝนตกบ่อยนะครับ ฝนตกแดดออกนะฮะ ร่างกายเราก็อาจจะ มีปัญหาได้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะฮะ จากช่อง Espresso Journey <laughs> โอเคฮะ ตอนนี้เราก็หาวิธีทางเพิ่มเหรียญเอานะฮะ ในการไว้ต่อสู้กับ มอนสเตอร์นะ มอนสเตอร์ นี่ผมเล่นเป็นโหมดมอนสเตอร์ทั้ง 7 นะฮะ มอนสเตอร์ทั้ง 7 นะครับ เป็นโหมดใหม่ที่ยัง ไม่เคยลองเล่นนะ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะฮะสำหรับโหมดมอนสเตอร์ทั้ง 7 นะครับ ตอนนี้เราก็ หวังว่าถ้าเพื่อนยื้อไว้นานๆได้เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีเรียบร้อยฮะพูดไม่ทันขาดคำนะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ต่อสู้นะครับในการที่เราต่อสู้ ได้นะฮะ ตอนนี้ก็รอดไหมตายไหม ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โห ยังไม่ตายนะฮะยังไม่ตายแต่เราจะเพิ่มเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ห้องอื่นๆจะสามารถที่จะยื้อนะครับ ไว้ได้นานที่สุดนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะชนะได้นะฮะ นี่ก็เล่นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละสำหรับนี้4แล้วมั้งเนี่ยเข้ามาหาเรานะ เข้ามาหาเรานะครับ ไม่เป็นไรนะฮะก็ เพิ่มนะเพิ่ม อาวุธของเราให้มากๆไว้ก่อนนะฮะ เพิ่มอาวุธนะครับ เพิ่มอาวุธเพิ่มอาวุธเลยนะฮะตอนนี้ หวังเก็บให้ได้เก็บไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ หนีไปได้นะครับหนีไปได้ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องของผมนะฮะ Espresso Journey นะฮะก็หวังว่า จะเป็นทางเลือกหนึ่งในการให้คนที่เข้ามารับชมนะครับได้ชมกันนะครับ ต่อไปผมอาจจะ จริงๆผมก็อยากขอคำแนะนำนะครับจากคนที่ได้รับชมนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะว่าให้ผมปรับปรุงอะไรยังไงนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ต้องการคำแนะนำนะครับจาก ผู้ชมนะครับ ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับช่องก็การทำคลิปก็อาจจะมีการ ปรับปรุงคลิปให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะฮะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเข้ามารับชมนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ ไว้ดูแก้เบื่อดูว่างๆนะฮะ ก็สำหรับการไลฟ์สดนะฮะใครอยากจะแชทคุยกันก็ได้นะครับ ยินดีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกมนะฮะคุยได้ทุกเรื่องนะครับ โอ้โห <coughs> ขออภัยนะ เราก็ ชนะไปจนได้นะครับ สำหรับ มอนสเตอร์ทั้ง7ด่านแรกนะครับหยุดการโจมตีป้อมนะฮะ เราก็ชนะไปได้นะฮะ ก็นะฮะเดี๋ยวผมจะ เข้าไปเล่นต่อนะครับในโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7โดยจะเล่น เป็นด่านต่อไปนะฮะ ที่เขาเขียนว่านักท่องโลกนะนั่งท่องโลก ขออภัยครับนักท่องโลกนะฮะนั่งท่อง อะไรเนี่ยนักท่องโลกนะฮะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการพูดสักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่า พูดไม่ชัดนะฮะเป็นคนพูดไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะก็ โอเคไปกันต่อเลยนะฮะสำหรับนักท่องโลกในโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะฮะไปดูกันนะ <coughs> ขออภัยนะครับอาจจะ กระแอมเสียงดังไปนิดนึงนะฮะ โอเคฮะก็ คุณป้านะคุณป้าทำไมเดินช้าจังเลยนะฮะ ก็ที่เห็นอยู่นะครับก็มันเป็นโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะฮะก็จะเป็นรูปแบบที่ ผมยังไม่เคยเล่นนะฮะ ผมก็จะลองสำรวจดูนะครับแต่ผมเลือกห้องไปแล้วแหละ แต่ผมจะลองสำรวจดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะอาจจะตาลายนิดนึงนะฮะขออภัยด้วยนะครับ โอเคไม่มีอะไร น่าสนใจเท่าไหร่นะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะครับแล้วก็เป็น ระดับที่2นะฮะเขาเขียนว่านักท่องโลกนะฮะนักท่องโลกก็ลองดูกันนะว่าเป็นยังไง สำหรับตัวละครตัวนี้นะที่เป็นมอนสเตอร์เนี่ยก็ ตัวนี้สามารถหายตัวนะครับใช้หลุมดำเข้าไปในห้องได้แต่ไม่แน่ใจว่าในโหมดนี้ เขาจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะฮะ ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็รอดูไปนะฮะว่ามันจะใช้ มอนสเตอร์ตัวนี้มันจะใช้หลุมดำในการแบบ รอดแล้วก็ไปโผล่ในห้องได้เลยหรือเปล่านะจะมีการใช้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ได้แค่รอนะฮะมันหนีไปแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังรอในการอัปเกรดสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่นะครับจริงๆมันก็มีแค่2อย่างอะประตูกับเตียงอะตอนนี้ ก็รออัปเกรดไอ้2อย่างนี้นะฮะให้อยู่ในอีกระดับหนึ่ง ให้เราพอที่จะ สร้างทรัพยากรแล้วก็ป้องกันตัวเองได้นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นเลเวล3แล้วนะฮะ แต่เราจะไหวไหมนะครับรอดูกันนะ <coughs> เสร็จไป1แล้วนะครับ อย่างรวดเร็วนะฮะเสร็จไป1แล้ว ตัวที่2ยังอยู่นะฮะยังอยู่ ตอนนี้ก็ จะอัปเกรดไปจนถึงระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเริ่มสร้างตู้เกมนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะ จริงๆก็ยังมีอาการแบบเจ็บคอนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ ดีขึ้นมากแล้วนะครับจริงๆผมป่วยมาหลายวันแล้วแหละแต่ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดมาจริงๆก็ประมาณ3วันนะครับแล้วก็ไลฟ์สดมา3วัน หยุด3วันไลฟ์สด3วันนะครับ ก็ ว่ากันไปฮะ ทำกันต่อฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็นั่นไงอย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็ใช้ไม้ตายของมันนะฮะมาเล่นงานผมซะแล้วนะครับ ลอดเข้ามานะครับก็ เรียบร้อยไปนะฮะเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ก็แพ้ไปนะฮะก็ตามสัญญานะครับ ผมก็จะเล่นนะครับโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7จนผ่านด่านแรกนะฮะก็ผ่านไปจนได้นะครับ ผ่านกว่าจะผ่านไปก็เล่นไป4รอบนะครับแล้วก็ผ่านมาก็มาเล่นระดับที่2นะครับเป็น ของโหมดมอนสเตอร์ทั้ง7นะครับเป็น ที่ชื่อว่านักท่องโลกนะก็ตายไปนะครับเพราะว่า มอนสเตอร์ของเขาเนี่ย มอนสเตอร์นะมอนสเตอร์ดีกว่านะฮะมอนสเตอร์ของเขาก็ <coughs> ขออภัยครับ มอนสเตอร์ของเขาเนี่ยก็ใช้ เขาเรียกว่า warp เนาะหลุมดำนะครับแล้วก็มาโผล่ในห้อง ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะแล้วก็แพ้ไปนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ จริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนดูมาถึงตรงนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่า ปกติจะมีคนเข้ามาคุยด้วยเนาะแชทสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เป็นไรฮะอาจจะ ทุกคนก็มี เขาเรียกอะไรนะ มี วิถีชีวิตนะครับอาจจะแตกต่างกันในแต่ละวันนะก็อาจจะแบบ อาจจะต้องไปทำอย่างอื่นมีธุระปะปังอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับก็ แค่ แค่เขาเรียกอะไรนะแค่เรารู้สึกว่า ยังมีกลุ่มคนนะครับที่เขาอยากจะดูเราอยู่ก็ถึงจะมากจะน้อยผมไม่ได้สนใจหรอกนะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีแล้วนะครับสำหรับ กำลังใจที่ผ่านๆมานะครับผมก็โอเคแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ขอย้ำเหลือเกินนะใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็สามารถนะครับที่จะ ไปดูย้อนหลังก็ได้นะฮะเพราะว่าผมก็ทำไว้อีกหลายคลิปนะครับแล้วก็ในช่องของผมเองนะฮะ ช่อง Espresso Journey ก็ผมก็ทำคลิปต่างๆไว้เยอะแยะเลยนะหลากหลายรูปแบบนะครับก็เข้าไปเลือกชมกันได้นะฮะ และต่อจากนี้นะครับคลิปของผมอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เวลาเล่นเกมอาจจะมีการพากย์เสียงลงไปก็รอรับชมด้วยแล้วกันนะครับอาจจะ ใหม่ๆอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะพูดขัดหูขัดใจหน่อยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผม จะทำคลิปก็จริงนะครับแต่ผมจะทำเหมือนไลฟ์สดนี่แหละก็คือจะเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปเลยนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่มาพูดทีหลังนะฮะ มัน อารมณ์ร่วมของเกมในขณะนั้นอ่ะ มัน ไม่ได้ feel อ่ะเขาเรียกอะไรความรู้สึกมันไม่ได้นะฮะก็ผมก็จะเล่นอัดแล้วก็พูดไปเลยนะครับในตอนคลิปอาจจะแบบว่าอาจจะติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับล่วงหน้านะขออภัยล่วงหน้านะ แล้วก็ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Espresso Journey ผมพูดมาเยอะแล้วก็ขอปิด ขอจบ การไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ โหมดมอนสเตอร์ทั้ง 7 นะครับก็ Haunted Dorm นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ